ถ้ารับแจ้งได้เลยนะคะ มีทั้งหมดสามสีค่ะ สนใจสีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ
แต่จากการสอบถามข้อเท็จจริงจากตัวเด็กคุณกันบอกว่าเด็กเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ปลอมแปลงบัตรประชาชนวันที่ไปสถานบันเทิงดังกล่าวไปพร้อมกับเพื่อนๆทั้งหมด 4 คน ในจำนวนนี้3 คนเปิดภาพบัตรประชาชนให้ดู ส่วนอีกคนหนึ่งใช้บัตรตัวจริง แล้วก็อายุไม่ถึง
ยังไง
อายุน้อยกว่าเด็ก 17 ด้วยซ้ำก็ยังเข้าได้หมด คุณกันจอมพลังให้ข้อมูลที่ได้มาจากตัวเด็กนะฮะบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยเด็กก็บอกว่าในวันสอบแกดแพท แต่ปรากฏว่าเพื่อนชวนไปเที่ยวเขาไม่ได้จะไปเองแต่ตอนแรกเพื่อนชวนไป แต่ปรากฏว่าขากลับเนี่ย
ชุดนักเรียนเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเลย
กลับไม่ไหว
ทุ่มกว่าแล้ว
ก็ไปส่ง
แต่ทำไหม
เด็กวัย17 ปีเนี่ย การขอไปส่งแทน เด็กก็บอกแบบนี้นะการบอก
นะลูก
การจึง
ไปอาบน้ำจะได้มาทำการบ้านเล่นแป๊บนึงเหรอ
ขอไปส่งแล้วคนกลับเขาไว้ใจ
อ่ะเล่นแป๊บนึง
เด็กหรือว่าน้องเอก็เลยเข้าไปรับแต่ตกลงพูดให้กับ
หรือว่าจะทำการบ้านก่อนว่าไปอาบก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะหนาว หนาว
น้องชัดเลยว่าช่วยไปส่งน้องหน่อยแต่ปรากฏสุดท้าย
เนี่ย
กับ น้องขึ้นมอเตอร์ไซค์ของคุณสมรัก
เกี ยบ
แล้วก็ไปเองของน้องแต่กลับไปที่โรงแรมของคุณสมรัก และที่มีภาพกล้องวงจรปิดปรากฏว่าเอ
หรือยังนายโยเกิร์ตนะให้ป้ากินหน่อย
ไปส่งคุณกันก็ถามเด็กว่าเกิดอะไรขึ้น
มาป้ากิน มน
คุณกันบอกเด็กก็บอกว่าเอ้า
หมดยังให้ป้ากิน
เขาไว้ใจเขาคิดว่านี่เป็นดาราดัง
โอ้โห
เขาไว้ใจว่ามีลูกสาวคุณสมรักเนี่ย
เออ
ซึ่งก็เข้าใจว่าเด็กก็อาจจะชื่นชอบอยู่แล้วเนี่ย น่าจะอยู่ในห้องนอนด้วยก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรก็เลยเดินจูงมือขึ้นไปที่โรงแรม โดยหลังเกิดเหตุคุณสมรัก ยังโทรกลับมาถามเลยหลังจากเด็กไปแจ้งความเนี่ย คุณสมรักก็โทรกลับมาถามน้องจริงๆว่าไปแจ้งความเขาทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เด็กก็เลยตอบคุณสมรักกลับไปว่าก็พี่ลวนลามหนู คำถามสำคัญก็คือว่ามันเป็นการพยายามในการแบล็กเมลหรือเปล่าหรือว่าเป็นการพยายามที่จะเรียกเงินเรียกทองอะไรก่อนจะไปแจ้งความไหม ยืนยันว่าไม่มีการรีดไถเงินคุณกันบอกเด็กยืนยันว่าไม่มีครอบครัวก็ยืนยันเช่นกันว่าไม่มีการเรียกเงินแน่นอน